สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจะสอนการแปลงจอยธรรมดา ให้เล่นกับเกม FIFA ยี่สิบสอง ในเกมคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สำหรับใครที่ใช้จอยต่อกับโปรแกรม ดี เอส โฟร์ Windows ไม่ได้นะครับ ส่วนใครที่ซื้อจอยมาแล้วมี driver แถมมาต้องลง driver จอยนั้นด้วยนะครับ ส่วนเว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้ไว้โหลดนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่เว็บไซต์ x สามหกศูนย์ ce นะครับ ผมจะเลือกดาวน์โหลดที่ หกสิบสี่ บิตนะครับ ไฟล์ที่โหลดออกมามันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ ก่อนอื่นผมจะตั้ง new folder ใหม่นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ install นะครับ ให้แตกไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นโปรแกรมนี้นะครับ ให้เราไปดับเบิลคลิกที่โปรแกรมเลยนะครับ ก่อนที่จะ install คลิกโปรแกรมเราต้องเสียบจอยไว้ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากด create นะครับ กด next นะครับ รอสักพักนะครับ เราจะขึ้นแบบนี้นะครับ กด finish ครับ ทีนี้เราก็ลองกดปุ่มจอยเรานะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ของผมใช้งานได้นะครับ เมื่อทดลองเสร็จแล้วนะครับ กดเซฟนะครับ แล้วเราก็ออกจากโปรแกรมเลยนะครับ มันจะมีอยู่สามไฟล์นะครับ ให้เรา Copy ไปไว้ที่ไฟล์เกมนะครับ ไปที่ไอคอนเกมนะครับ คลิกขวา เปิด Open File Location นะครับ แล้วก็วางไฟล์สามไฟล์นั้นไว้เลยนะครับ ออกจากโปรแกรมนะครับ ลองเข้าเกมดูนะครับ ว่าจอยเราใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากเกมเข้าไปแก้ไขให้ดูก่อนนะครับ เราก็เข้าไปที่ ไอคอนเกมเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา เปิดที่ Open File Location นะครับ ไปที่ชื่อ X Input สาม นะครับ เปลี่ยน เลขสามเป็นเลขสี่นะครับ แล้วก็ออกโปรแกรมอีกทีนะครับ แล้วเราก็เข้าไป คลิกเข้าเล่นเกมดูอีกรอบนะครับ โปรแกรมนี้สามารถ ต่อจอยได้หลายจอยนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นเกมให้ดูนะครับ มันอาจจะเงียบนิดนึงนะครับ ปุ่มก็กดใช้งานได้นะครับ
Will you please make some noise as we welcome the two teams to the pitch?
ผมลองเล่นให้ดูแล้วนะครับ ปุ่มจอยของเราสามารถใช้งานได้นะครับ เล่นได้นะครับ พวกเล่นท่าเล่นอะไรได้หมดนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัย หรือทำไม่ได้ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อี พี นี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจ ช่องผมให้ด้วยนะครับ